ก็ต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของการร้องเรียนเกี่ยวกับการเลือกตั้งนี่แหละ
ครับ
นะครับถ้าท่านประสบปัญหานะครับเรื่องการร้องเรียนหรือว่าการรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการนะครับก็จะอยู่ในช่วง 60 วันนี้แหละนะครับ
ครับ
โดยท่านประธานกกต.นะครับบอกว่าการประกาศผลการเลือกตั้งหลังจากนี้นะครับทางกกต.ก็จะตรวจสอบความถูกต้องรวมถึงปัญหาการร้องเรียนนะครับเพื่อที่จะพิจารณาว่าจะมีการจัดการเลือกตั้งใหม่ที่หน่วยใดหรือไม่
ครับ อืม ครับ
นะครับซึ่งเขาก็มีเวลาตามกฎหมายของเขาในระยะเวลา 60 วันนะครับแล้วก็กกต.ยืนยันว่าภาพรวมการจัดการเลือกตั้งนะครับก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับมีหน่วยเลือกตั้งที่งดลงคะแนนเนี่ย1หน่วยที่จังหวัดนครปฐมนะครับเพราะว่ามีพายุฝนหนักเลย
ครับ ครับผม
นะฮะแล้วก็ปัญหาเรื่องการฉีกบัตรเลือกตั้งนะครับมีอยู่ 24 รายนะครับจำหน่ายสุรา 7 ราย แล้วก็ถ่ายรูปบัตรเลือกตั้ง4 ราย อันนี้คือไปถ่ายไม่ได้
ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่เขาถึงพยายามที่จะไม่ให้เอาโทรศัพท์เข้าไป แต่บางคนก็เอาเข้าไปแล้วก็ไปถ่ายบัตรเลือกตั้ง
บางคนหลงลืมบางคนหลงลืมนะครับ
นะครับก็มีความผิดนะครับ ส่วนกรณีคำร้องเรื่องคุณสมบัติของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับกกต.ก็บอกว่า ตอนนี้คำร้องเข้าสู่กระบวนการพิจารณาแล้วนะครับจากนี้กกต.จะพิจารณาต่อไปว่าจะรับไว้เป็นคำร้องหรือไม่นะครับเพื่อเข้าสู่กระบวนการสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริง ส่วนปัญหาคุณสมบัติของนายพิธาเนี่ยจะส่งผลต่อสสคนอื่นในพรรคก้าวไกลหรือไม่นะครับอันนี้ ทางกกต.ยังไม่สามารถตอบได้
ครับ
นะครับเพราะว่าการพูดเนี่ยว่าจะมีผลหรือไม่มีผลเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมก็ให้เป็นคำร้องที่เข้าสู่กระบวนการพิจารณาต่อไป
ครับก็คือคุณพิธาเนี่ยถูกร้องเรื่องการถือหุ้น
ครับ
นะครับก็ต้องพิจารณาดูว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
อืม
แล้วเดี๋ยวก็คงจะมีคำตัดสินมาเนาะ
ครับ
อันนั้นก็เป็นว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ใช่
นะครับแต่ณตอนนี้ก็มาลุ้นกันในเรื่องของการรับรองสสนะครับคืออย่างที่ท่านกกต.บอกอันนี้เฉพาะในส่วนของความผิดของภาคประชาชนแต่ว่าผู้สมัครแต่ละคนเนี่ยเขามีการร้องเรียนกันเองเนี่ยอันนี้ก็มีเยอะ
อืม ครับ อืม อืม
ว่ามีการทุจริตมีการทำผิดกฎหมายต่างๆนานาอันนี้ก็ต้องไปสอบสวนดู
ครับ อืม
ในแต่ละพื้นที่แต่ละเขตที่มีการร้องเรียน
ครับ
นะครับก็ลุ้นกันเต็มที่นะสำหรับปีนี้นะครับ
<laughs>